จะเล่นนะคะน่ะเฮ้ยทำเหมือนพ่อแสนสุขเลยเขาเห็นพ่อแสนสุขเขาเป็นแฟนกับตัวเองเขาเลยทำเหมือนนะคะแต่เขาทำไม่เป็นนะคะพี่ๆน้องนางไม่ได้นะลูกหนูเป็นสาวทำแบบพ่อไม่ได้เห็นไหมแบบเดียวกันเลยอ่ะน้องนางเห็นพ่อทำไง ก็เขาเห็นพ่อแสนสุขเป็นแฟนกับตัวเองมาช่วยตัวเองนะคะแล้วไปทำตามพ่อ เลยรัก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 นะคะพี่ๆโอ้ยน้องนางหนูจะเรียนรู้ทุกอย่างจากพ่อได้นะลูกแต่สิ่งนี้หนูทำไม่ได้ทำได้แต่ผู้ชายนะลูก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ มาดูกันว่า ฝนตกเนี่ยตาแป๋วเขาทำอะไรกันอยู่นะคะพี่ๆ ตอนนี้ก็ตกหนักเลยนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่าย 3ค่ะ 15 นาฬิกาเวลาของประเทศไทยนะคะ ฝนตกหนักเลยค่ะพี่ๆ ก็ภาวนาว่าวันงานพี่ฝนอย่าตกเลยนะ จะได้ งานจะได้ราบรื่นไปด้วยดีเนาะพี่ๆค่ะ วันนี้ฝนแรงนะคะ แต่ว่าฝนไม่สาดนะคะ พี่ๆเด็กๆก็ ไม่เปียกนะคะ ถ้าวันไหนฝนมาแรงแล้วแบบฝนสาด ลมแรงเนี่ย เด็กๆก็จะเปียกเลยนะคะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินเสียงฝนไหม แต่ว่าในความจริงแล้วฝนแรงมากเลยนะคะพี่ๆ เมื่อตะกี้นี้ตาแป๋วนอนเล่นแต่เขาเห็นน้องนิกเขาเลยลุกขึ้นนะคะ เป็นอะไรกันจ๊ะ ตาอ้วนระวังนะ น้องนางเขาล้มตัวไปเขาไม่รู้ด้วยนั่น ความเด็กน้อยอยากอ้อนพ่อค่ะพี่ๆดูค่ะ เอาละ เอาควงมือกันไปไหนอะ ไปไหนกัน ดูนะคะว่าเขาจะทำยังไง หลักๆพ่อเปล่านั่น ตอนนั้น จะขึ้นขี่หลังแล้วนะ น้องนาง อาจจะลืมไปเห็นหลังพ่อนึกว่าเป็นเก้าอี้นั่งนะคะ เขาไม่เล่นด้วยแล้ว เขางอนแล้ว เขางอนเขาชนเสาแล้ว เขางอนแล้ว เริ่มงอแงแล้วค่ะ เริ่มงอแงแล้วค่ะพี่ๆ เริ่มอยากเล่นด้วยแล้ว งอแงนะคะ เด็กน้อยงอแง
โอ้โอ้โอ้
พอดีวันนี้ฝนตกนะคะ เลยไม่ได้พาลูกออกไป เที่ยวที่ไหนเพราะว่าเนี่ยค่ะพี่ๆมันก็เปียกแรงเนาะเฉอะแฉะมากเลยนะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกก็มาโอ้ลูกหลาดูค่ะเขาเหน็บมือพ่อเขาไว้นะคะเขาไม่ให้ไปพี่ๆดูค่ะ เขาใช้ขาเขาเหน็บไว้อะค่ะ <laughs> ฉลาดมากหมูอ้วน เดี๋ยว เตะเลยค่ะละเตะเลย ดูค่ะอ้วนตุตะมาก <laughs> นั่นไงยกขา
ใส่ก้นใส่ก้นใส่ก้น
<laughs> ถ้าเต้นก็มาถ้าเต้นก็มาน้องนางหางไม่เล่นหางลูก
ใส่ก้นเลยใส่ก้นเลย
เฮ้ยเนาะ <laughs> สบายใจนะคะอากาศก็เย็นดีค่ะพี่ๆฝนตกเนาะ นี่ถ้าพ่อจะนั่งจะรีบหันมาดูเลยว่าแบบ คือเป็นอะไรอ่ะพ่อเป็นอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ เอาไขว่ห้างเลยล่ะค่ะ นะย่อตัวโอ้โหโอ้โหท่านั่งฉบับใหม่ ท่านั่งฉบับใหม่ โอ้โหไม่ได้บอกให้เขานั่งนะคะพี่ๆเขาทำของเขาเองนะคะโอ้เขาอยากนอนทับพ่ออ่ะพ่อนอนทับเลยนอนเล่นกับหนูเลยโอ้อยากให้โอ้อยากให้โอ้โอ้ยเนาะ โอ้เขาเห็นเรานอนเล่น <laughs> เขาก็อยากนอนเล่นด้วยบางมุมเขาก็จะลืมไปว่าเขาก็อาจจะเป็นช้างนะคะแต่ก็อาจจะลืมปตัวไปเนาะคิดว่าตัวเองเป็นคนนะคะ ดูค่ะ ก็นอนเล่นกับพ่อเลยสิคะ เอา ลืม <laughs> โอ้ยน้องมินนี่นี่เหลือแค่พูดนะคะ แบบรู้เรื่องทุกอย่างนะคะพี่ๆเขารู้หมดทุกอย่างเลยนะคะ เหลือแค่พูดไม่ได้แค่นั้นเองค่ะพี่ๆ <laughs> ฉลาดมากพ่อแสนสุขก็ให้กำลังใจอยู่ข้างหลังนะคะรู้ตัวว่าตัวเองตกมันก็ ไม่แบบไม่เข้ามาใกล้ลูกเนาะลูกกำลังเล่นกำลังมีความสุขนะคะดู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  <laughs> ตะเลิดตะเลิด <laughs> แล้วก็ระหว่างที่พ่อแสนสุขตกมันอย่างนี้ก็ มีจุดดีจุดอยู่เอ้ยเจยอุ้ยขออภัยค่ะพี่ๆมีจุดดีอยู่นะคะคือเราจะได้สนิทชิดเชื้อกับตาแป๋วมากขึ้นนะคะ อาศัยตอนพ่อตกมันนะคะ <laughs> เพราะว่าถ้าพ่อไม่ตกมันเขาจะเล่นกับลูกเขาปกติลูกก็จะไม่ค่อยต้องการเราสักเท่าไหร่นะคะ แต่นี่ก็พ่อตกมันเราก็ ใช้โอกาสนี้ทำความรู้จักทำความคุ้นเคยลูกนะคะโดยที่ไม่ต้อง ไม่ให้ลูกกับพ่อเขาอยู่ด้วยกันนะคะนี่ก็ เป็นการทำความรู้จักทำความคุ้นชินกันไปทุกๆวันนะคะ นี่ไง <laughs>
ยกขา
นี่ไง
ยกขา
ยกขาหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
นี่ เขามีแต่ shake hand ใช่ไหม อันนี้เช็คอะไร โอ้หลังจากฝนตกก็จะประมาณนี้ค่ะ
เอา
ก็จะอ้อนแบบนี้เลยนะไปด้วยกันไปด้วยกัน คือไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่ว่าจะพาพ่อไปให้ไกลจากน้องนิกนะคะ คือจะแบบ จะห่วงนะคะพี่ๆเด็กน้อยห่วงพ่อเนาะ โห น้องมินนี่ที่เขารู้จักเราช้า ถามว่าช้าไหมก็เกือบปีนะคะ ไม่รู้ว่าช้าหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับน้องนิกก็ว่า มันก็สมส่วนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงเขามาตั้งแต่เกิดนะคะ แล้วเขามาถึงเขาก็ไม่ได้อยู่กับเราแค่ คนเดียวเขามีพ่อเขาอยู่ด้วยนะคะเขามีพ่อเป็นที่พึ่งด้วย แต่ถ้าอยู่กับน้องนิกกับลุงอ้วนแบบสองคนเลยเนี่ยก็จะรู้จักกันเร็วกว่านี้อยู่ค่ะพี่ๆ แต่นี่ก็ เราสอนให้เขาแบบว่าอยู่กันแบบครอบครัวนะคะ เพราะว่าครอบครัวเราก็ครอบครัวใหญ่เนาะ เรียนรู้ศึกษากันไปทุกวันนะคะ เราดูแลเขาตอนเขา3 ขวบกว่า ไม่ใช่ว่าสั่งครั้งหนึ่ง น้องมินนี่จงรักพ่อนะจงรักแม่นะเขาจะรักเลยเป็นไปไม่ได้นะคะ พี่ๆหนูกล้าพูดเลยนะคะ
นั่งลงก่อนเยอะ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 
รู้จักพ่อเดี๋ยวนี้นะรู้จักแม่เดี๋ยวนี้นะ เป็นไปไม่ได้นะคะพี่ๆ
เยอะเยอะ
ต้องใช้ความรัก
เยอะเยอะเยอะ
ความผูกพัน ความดูแลเอาใจใส่ทุกสิ่งอย่างนะคะ
เยอะเยอะ
กว่าเขาจะรู้จักเราได้ขนาดนี้นี่ไม่ใช่ง่าย ๆเลยนะคะ และก็ไม่ใช่ใครก็ได้ด้วยนะคะ ความรักของน้องช้างที่จะให้กับควานนะคะ
มาหน้ามาลูก
นานไง
เอ๊ะ ไม่เตะ
ถามว่าเขาจะทำให้เจ็บไหมเขายังไม่เคยทำให้เจ็บนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องระวังด้วย เราก็ต้องดูจังหวะดูเวลาด้วยนะคะ แต่เขาส่วนมากเขาจะหยอกนะคะ เป็นช้างที่ขี้เล่นมากอย่างที่ทุกท่านทราบเลย นอนเล่นกลิ้งเล่นอย่างเงี้ยค่ะชอบเล่นดิน
เก่ง
ชอบให้คุยด้วยนะคะ
เอ้ย เก่งอ่ะกินก่อนกินก่อนกินก่อนกินยังไงกินก่อนกิน
หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะรู้เรื่องหรือเปล่าแต่ว่าเขาชอบให้เราพูดด้วยเล่นด้วยค่ะ
กินก่อน
เนี่ยค่ะ นั่งเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นไง
อย่าพูดนะ
<laughs> เตะเลยลูกเตะเลยเตะเลย
เออ
นี่ไง พ่อจ๋านี่ไงไปตัดผมไม่ยอมเอาหนูไปด้วย นี่อีก นี่อีก นี่อีก
ไม่เลียวนะไม่เลียว
ไม่เลียวเลย ไม่เลียวเลย
ไม่เลียวนะ
เสกไม่เลียวมาเดี๋ยวนี้
ไม่เลียวนะ
พ่อจ๋าเสกไม่เลียวเดี๋ยวนี้เลย <laughs> เขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พี่ๆเวลาอารมณ์อยากจะเล่นนะคะ น่ะเฮ้ยทำเหมือนพ่อแสนสุขเลย
ทำเหมือนพ่อเขาไ
เขาเห็นพ่อแสนสุขเขาเป็นแฟนกับตัวเองเขาเลยทำเหมือนนะคะ แต่เขาทำไม่เป็นนะคะพี่ๆน้องนางไม่ได้นะลูกหนูเป็นสาวทำแบบพ่อไม่ได้เห็นไหม
อ้
แบบเดียวกันเลยอ่ะน้องนางเห็นพ่อทำไง ก็ เขาเห็นพ่อแสนสุขเป็นแฟนกับตัวเองมาช่วยตัวเองนะคะ แล้วไปทำตามพ่อ ดู รัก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 นะคะพี่ๆ โอ้ยน้องนางหนูจะเรียนรู้ทุกอย่างจากพ่อได้นะลูกแต่สิ่งนี้หนูทำไม่ได้ ทำได้แต่ผู้ชายนะลูกนะโอ้ยตายแล้ว เห็นเขาทำหลายรอบอุ้ยตุปุมากเลยอ่ะอุ้ยแล้วดูอ้วนมากเลยนี่ <laughs> พ่อจ๋าอย่ามาใกล้นะอย่ามาพิงนะ โอ้ยดูค่ะ ดูค่ะดูตาค่ะ เด็กน้อยมีความสุขนะคะ ตาแป๋วทำไมเขาชอบเล่นนอนกลิ้งเล่นอะไรทุกวัน เขามีความสุขนะคะพี่ๆเขาเล่นเขาสบายตัวสบายใจเขาก็นอนกลิ้งเล่นนะคะถ้าเมื่อใดนะคะยืนซึมยืนนิ่งนะเราต้อง
เอาโบกมือ bye bye ก่อนนะ bye bye ชู
ดูแลเขาแล้วนะคะพี่ๆแต่นี่เขาเป็นช้างที่ขี้เล่นเล่น
bye bye ด้วย
วิ่งเล่นบ้างกรี๊ดบ้างนอนเล่นหมุน
โอ้ละ
ตามเขานั่นแหละค่ะพี่ๆสไตล์เขานะคะ นี่คือช้างปกติดีนะคะพี่ๆโอ้โหไปจ้าพอเล่นด้วย โอ้ รักกันรักกันรักกันนะคะยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้หมูอ้วนด้วยนะคะวันนี้ไม่ได้ไปเดินเล่นเลยค่ะพอดีฝนเพิ่งหยุดตกก็ตอนนี้ก็เกือบจะ5 โมงแล้วแหละเนาะแล้วคือมันเปียกอะค่ะพี่ๆมันมีแต่น้ำแบบมันน้ำขังอะค่ะ น้องก็เลยยังไม่กล้าพาลูกไปเดินเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราไปเดินแล้วกันนะคะวันนี้ก็พัก1 วันก่อนค่ะเราก็ไม่รู้ว่า กลัวลูกจะเดินไปตกน้ำตรงไหนเนาะตกบ่อยบ่อเล็กๆอะค่ะพี่ๆนั่นไง
เด็กไม่เอาลูกเดี๋ยวพ่อไม่ได้
<laughs> นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะน้องนางทุจ้าพี่ๆก่อนลูกสวัสดีค่ะทุจ้าพี่ๆก่อนนะ ทุจ้าสวยๆพี่ๆก่อนบ๊ายบายพี่ๆจ๋า
เจอด้วยเจอด้วย
โอ้ โอ้กล้วยไม่มา ปากไม่อ้าแม่ <laughs> โอ้ถ้าเขาไม่มานะคะไม่มีกล้วย โอเคค่ะพ่อแสนสุขส่งเสียงให้หน่อย พ่อจ๋าส่งเสียงให้พี่ๆหน่อย
อากินครับครับผม
รักลูกก่อน เอ้ยวันนี้น้ำมันตกมันไหลจนถึงมุมปากเลยนะคะพี่ๆแรงมากค่ะวันนี้ตรงอวัยวะก็แรงนะคะส่งกำลังใจให้พ่อแสนสุขด้วยนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีค่ะ